โตโยต้ากลับมาเขย่าวงการอีกครั้ง กับการเผยโฉม Land Cruiser FJ รุ่นใหม่ล่าสุด รถออฟโรดพันแกร่งที่หลายคนรอคอย และข่าวดีคือ เตรียมขายไทยปีหน้าแน่นอน วันนี้เราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายในภายนอก และสเปคของเจ้าคันนี้แบบครบๆในไม่กี่นาทีสำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อ Land Cruiser นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือตำนานตัวจริงของโตโยต้าเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1951 ในชื่อโตโยต้า BJ และเป็นรถคันแรกที่ปีนขึ้นถึงสถานีที่ 6 ของภูเขาไฟฟูจิได้สำเร็จ กว่า 70 ปีที่ผ่านมา Land Cruiser ถูกขายไปแล้วกว่า 12 ล้านคันทั่วโลก ขึ้นชื่อเรื่องความทน ทรงพลัง และไปได้ทุกที่ แบบที่รถทั่วไปไปไม่ถึง รุ่นใหม่นี้โตโยต้าเรียกว่า Land Cruiser FJ เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดในตระกูล Land Cruiser ที่ออกแบบมาให้เป็นรถออฟโรดขนาดกลาง คล่องตัว แต่ยังคงความแกร่งในแบบฉบับเดิม ดีไซน์ภายนอกนี่ต้องบอกว่าโคตรเท่ มาในแนวเหลี่ยมๆคลาสสิก เหมือนย้อนกลับไปยุค FJ รุ่นเก่า แต่ใส่ดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Dice Motif หรือดีไซน์ทรงลูกเต๋า ให้ feel แข็งแรง แต่ยังดูสนุก มีเอกลักษณ์ ที่เด็ดคือกันชนหน้าหลังถอดแยกได้ เผื่อเวลาไปลุยแล้วมีรอยกระแทก จะซ่อมเฉพาะส่วนได้เลย หรือใครชอบแต่งเพิ่มก็จัดได้ตามใจ ส่วนภายในโตโยต้าวางแผงคอนโซลแบบแนวนอน มองเห็นทิศทางรถได้ชัด เวลาขับออฟโรด ปุ่มควบคุมทุกอย่างจัดตำแหน่งให้ใช้งานง่าย ไม่ต้องละสายตาจากถนน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ต่ำ เพื่อมองเห็นพื้นทางข้างหน้าได้ชัด และแน่นอนมาพร้อม Toyota Safety Sense ระบบช่วยขับและความปลอดภัยครบชุด ด้านสมรรถนะก็คือออฟโรดของจริง ใช้ฐานล้อสั้นกว่ารุ่น 250 ถึง 270 มิลลิเมตร ทำให้เลี้ยวง่าย คล่องตัวสุดๆ มีรัศมีวงเลี้ยวแค่ 5.5 เมตรเท่านั้น พื้นรถสูง มุมไต่ดีแบบเดียวกับ Land Cruiser 70 Series และตัวถังยังเสริมความแข็งแรง เพื่อการทรงตัวดีเยี่ยมเวลาลุยทางโหด สเปคหลักๆของ Toyota Land Cruiser FJ มีดังนี้ครับ ความยาว 4,575 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ความสูง 1,960 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,580 มิลลิเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร รหัส 2 TRFE ให้กำลัง 163 แรงม้า แรงบิด 246 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4 Wheel Drive ห้องโดยสาร 2 แถว 5 ที่นั่ง ฟังจากสเปคแล้วบอกเลยว่า โตโยต้าเอาใจสายลุยสุดๆ ไม่มีรุ่นขับ 2 ไม่มีดีเซล มีแต่เบนซิน 2.7 ลิตร ขับ 4 เท่านั้น และสำหรับเมืองไทย โตโยต้าคอนเฟิร์มแล้วว่า เตรียมเปิดตัว Land Cruiser FJ อย่างเป็นทางการ ในปี 2026 พร้อมสเปคขับ 4 ครบชุดแน่นอน ใครที่ชอบรถแนวออฟโรดตัวจริง แต่อยากได้ขนาดกระทัดรัด ขับใช้งานง่ายในเมืองได้ด้วย บอกเลยว่า Land Cruiser FJ รุ่นนี้น่าจับตาสุดๆ แล้วคุณล่ะ อยากให้โตโยต้านำเข้ามาขายราคาเท่าไหร่ถึงจะน่าซื้อ คอมเมนต์บอกกันหน่อย